Matchday แรกเริ่มอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ คิดถึงกันใช่ไหมฮะ กับสุเมธ Pick แน่นอนครับ อี พี นี้จัดไปเต็มๆ ใครพร้อมเสี่ยงโชคขึ้นรถไฟเหาะตามมาเลยครับ และนี่ก็คือ Tocktum Pansit Talk รายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ เย้ สวัสดีครับพี่สุเมธครับ
สวัสดีครับตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอเคมาเจอกันเต็มๆแล้วนะฮะ มากันตามนัดด้วย โอ้โห วันนี้มากันแบบสีดู อย่างนี้ไม่รู้ว่าเล่นจริงแข่งกันได้หรือเปล่านะ สีฟ้า Lions กับสีม่วง Vikings แบบนี้เนี่ย
คือปกติเขาจะให้ทีมหนึ่งสีเข้มทีมหนึ่งสีอ่อน
<laughs> ใช่ไหม
โดยปกติใช่ครับอืม
นะครับ เออแต่เนี่ยอันนี้อยากได้เลยนะ เสื้อสีนี้เนี่ย
อ๋อเหรอ
ลองเม้นต์มาก็ได้นะครับว่าเอ่อมีเสื้อสีไหน มีเสื้อของทีมไหนที่คุณผู้ชมอยากได้เป็นพิเศษในฤดูกาลนี้ที่เพิ่งจะเปิดตัวมา
อืม
ถามพี่สุเมธ พี่สุเมธมีไหมครับ มีไหม
คือตอนเนี้ยทีมที่มีการเปลี่ยนยูนิฟอร์มแล้วพี่ยังไม่มีอ่ะก็คือ Rams
อืม Rams
คือแปลกดีนะตัวเลขอะไรต่างๆแล้วก็สีสันอะไรต่างๆเนี่ยพี่ว่าเออมันก็แปลกตาดีก็น่าจะเป็นทีมที่ที่ถ้าเกิดสมมติว่าจะเลือกซื้อนะก็น่าจะเป็น
ครับ อือฮึ ครับ
Rams
ส่วนถ้าเกิดว่าจะแจกมาก็อะไรก็ได้ถูกไหม
ใช่แล้ว <laughs> ของฟรีของฟรีเราไม่มีปฏิเสธ
<laughs> เออ นะครับ ส่วนของผม
<chuckles>
ผมยังชัดเจนอยู่นะครับ ผมยังอยากได้
สีส้มใช่ไหม
เสื้อสีส้ม ใช่ของทางด้าน Cincy Bengals นะครับ
อืม
พูดถึง Cincy Bengals เมื่อวานนี้เห็นข่าวอยู่ ตลกดีเหมือนกันนะพี่สุเมธ คือเมื่อวานนี้เนี่ยในสนามเนี่ย
อ่าอ่า
สนามของ Cincinnati Bengals เนี่ย เขาจะโละทีวีที่ใช้ในสนามเนี่ยทุกแทบจะทั้งหมดเลยอะนะครับ แล้วราคาออกมาถูกเป็นขี้เลยครับ <laughs>
คือ คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเนี่ยพวกทีวีอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานเข้าใจว่ามันคงจะหมดอายุการใช้งานแล้วล่ะคราวเนี้ยเอาไปทิ้งก็กระไรอยู่ก็เอามาเหมือนกับว่าขายถูกๆให้กับพวกแฟนๆที่สนใจเพราะมันจะมีพวกโลโก้โลโก้มีโน่นมีนี่ติดอยู่เป็นที่ระลึกอะไรอย่างนั้นน่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ใช่ เนี่ยราคาที่บอกไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าตั้งแต่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ นิ้วถึง สามสิบเก้า นิ้ว ก็ ก็บ้านคอนโดก็อาจจะพอได้นะ อันนี้เนี่ย
อ่า
สามสิบ เหรียญ สามสิบ เหรียญคูณ สามสิบห้า ก็พันกว่าบาทเองอะ แล้วทีนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยพี่สุเมธ สี่สิบนิ้วถึง
ครับ
สี่สิบเก้า นิ้ว เขาเอาแค่ สี่สิบ เหรียญ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น
อืม
ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เนี่ย ก็ ห้าสิบ เหรียญ ใหญ่ที่สุดเลยครับ คือ ห้าสิบหกถึงแปดสิบห้า นิ้ว เขาเอา หกสิบ เหรียญ ก็ประมาณ สองพันสองร้อย
โอ้โห
ทำไมมันถูกจังวะ
แจกฟรี ยังกับแจกฟรี
เออ มันแบบถูกมากเลยนะ
อืม
เออ นะฮะ มานอกเรื่องกันไปนะครับ อ่ะ ใครอยาก
ครับ
เผื่อมีแฟนรายการคนไหนซื้อ เอ่อ ทีวีของ Bengals มาที่บ้านเนี่ย เอามาอวดด้วยนะครับ
อ่ะ
เอาละครับ พี่สุเมธ เรามาเข้ากันเรื่องกันได้แล้วฮะ วันนี้แน่นอนนะครับ เราจะพยายามรักษา เอ่อ จารีตประเพณีที่เราขีดกันเอาไว้นะครับ สามคู่ที่เลือกมาบวกกับสุเมธพิกอีกทุกคู่
ครับ
จะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วใช่ไหมครับพี่สุเมธ
พร้อมแล้วครับ
นะครับไปดูโปรแกรมกันเลยนะครับพี่สุเมธเลือกมาแล้วสามคู่ตามเวลาที่เราจะพรีวิวกันเรียงตามนี้เริ่มต้นที่เกมคู่แรกคู่นี้นะครับไปดูทีมลูกรักพี่สุเมธครับ Dallas Cowboys ลงก่อนเลยครับ
คือก็เลือกตามเกมที่น่าสนใจแล้วก็ทีมที่คนให้ความสนใจ
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนคู่แรกที่เราคุยก็คือ Dallas Cowboys ที่จะไปเยือนทีม Cleveland Browns คือทั้งสองทีมเนี่ยถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนเนี่ยการที่ Cowboys ไปเจอ Browns เนี่ยพูดง่ายไปกินหมูไปแบบโอ้โหแต่อย่าลืมว่าฤดูกาลที่แล้ว
อืม
Browns ไม่ใช่ Browns อย่างทีมเมื่อก่อนแล้ว Cleveland Browns ตอนนี้เป็นทีมที่ถือว่าน่ากลัว
อืม
อย่างฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นที่สองในกลุ่มของทาง
ครับ
เอ เอฟ ซี เหนือ มีผลงานชนะ สิบเอ็ด แพ้ หก แล้วก็ทีมอย่าง Browns เองเนี่ยแม้ว่าจะไปพยายามเทรดเอา quarterback ที่คิดว่าน่าจะมีชื่อชั้น น่าจะเป็นความหวังของทีมได้อย่างเดชอน วัตสันมา แต่ปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าดีลที่ทาง Browns ไปดีลกับทางทีมฮิวสตันมาเนี่ยถือว่าเป็นดีลที่แย่ที่สุดในบริษัท เพราะอะไร เพราะว่าการที่ไปเสียสิทธิ์ draft พลเกวียนแล้วไปเสียสิทธิ์ draft รอบแรก สาม ปีซ้อนเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าได้เดชอน วัตสันมาผลงานไม่ได้ดีเลยปี
ไม่คุ้ม
คือมาเดี๋ยวก็โดนในเรื่องคดีความที่ติดสอยห้อยตามมา
ไม่คุ้ม
ฤดูกาลที่แล้วก็เล่นเพียงแค่ หก เกม แล้วเนี่ยแหละเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรื่องบราวน์เนี่ยขาดจอมทัพ
ครับ
แต่ถึงขนาดนั้นหรือว่าถึงจะเป็นแบบนั้น
อืม
บราวน์ฤดูกาลที่แล้วก็ยังมีผลงานที่โดดเด่น จุดสำคัญในเกมเนี่ยก็คือคนนี้แหละที่พี่อยากจะชี้เห็นว่าถ้าเดชอน
ใช่
วัตสันเล่นได้ตามมาตรฐานที่บราวน์หรือว่าทาง จี เอ็ม หรือว่าทางเจ้าของทีมหวัง ก็อาจจะมีโอกาสชนะที่บ้านได้ แต่ถ้าเดชอน
ครับ
วัตสันยังเป็นเดชอน วัตสันที่เวลาโดนกดดันแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์การขว้างก็แย่
อืม
ระยะเฉลี่ยก็แย่ โดน sack ก็เยอะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสแพ้คาบ้านก็สูง
อืมแต่ปีที่แล้วบราวน์เนี่ยที่พี่สุเมธพูดถึงเนี่ยถ้าเกิดจำกันได้นะครับบราวน์เข้าเพลย์ออฟแล้วเราก็คุยกันบอกว่าโอ้เป็นทีมแบบแม่งสารพัดจอมทัพมากเลยอ่ะ quarterback เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอะไรแบบนี้นะแต่ว่าตัว
อ่าฮะ
Pro Bowl เขาก็เยอะนะเขามีอย่างโจเอลบิโตนิโอที่ติด Pro Bowl มีตัวปีกอย่างอามารีคูเปอร์
คูเปอร์
เออหรือว่าจะเป็นไมล์แกเรตก็ก็ติดนะครับโดยเฉพาะไมล์แกเรตเนี่ยติด All Pro เลยด้วยซ้ำ เอ พี All Pro First Team ด้วยถือว่าเป็นทีมที่ก็แข็งแกร่งอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับพี่สุเมธครับ
ต้องบอกว่าระบบทีมที่วางเอาไว้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ เปลี่ยนคนมาก็ไม่ไม่มีปัญหาเยอะ
ครับ
แต่ที่ถือว่าเป็นเดอะแบกจริงๆของบราวน์ฤดูกาลที่แล้วก็อยู่ที่เกมรับด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเกมรับปีที่แล้วเนี่ยเสียแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดสาม แต้มต่อเกม อันดับที่ สิบสาม
อืม
ร่วม ตัวสำคัญก็คือ ไมล์ สแกเลต ที่สาม
ครับ
ฤดูกาลหลังเนี่ยกดไปถึง สี่สิบหก แซก เฉลี่ยต่อฤดูกาลใน
อื้อฮือ
สาม ฤดูกาลหลังเนี่ยประมาณ สิบห้าจุดสาม ครั้งต่อฤดูกาล อันเนี้ยถือว่าเป็นจุดสำคัญ
ครับ
เป็นตัวกดดัน
อืม
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญเหมือนเหมือนกันนะ อย่างที่พี่บอกเมื่อสักครู่ บราวน์ในเกมรุกก็ต้องดูว่าเดชอน วัตสันนำทีมได้ดีแค่ไหน เพราะว่าคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปีกหรืออะไรต่างๆก็ยังถือว่ามีอาวุธ แต่
ครับ
จุดสำคัญจริงๆอยู่ที่เกมรับ คือเกมรับเนี่ยถ้าเกิดไมค์แกเล็ตแล้วก็พลพรรคเนี่ยสามารถกดดันแด็กเพรสคอตได้เนี่ยก็จะทำให้โอกาสในการชนะครับที่ชนะที่บ้านเนี่ยก็ถือว่าสูงเหมือนกัน
อืม อืม อันนี้สรุปอีกทีหนึ่ง ตกลงเนี่ยเป็นพี่เมื่อยใช่ไหมที่ต้องเป็น quarterback ตัวจริงเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง
อ๋อเหรอเพราะนี่พอ
ลงทุนมาตั้งเยอะแล้ว
ดูแล้วก็ ก็โอเคนะ น่าเชียร์ น่าเชียร์ เป็นทีมที่ถ้าเกิดว่าคุณจะหาทีมที่ไม่ได้เต็งมาก แล้วก็เชียร์เนี่ย ผมว่า Cleveland ดูน่าสนใจทีเดียว แต่การมาเจอทีมที่ quarterback ราคาแพง แล้วดูจะหลังชนฝาด้วย ปีนี้มึงไม่ work มึงหางานใหม่แน่ ๆ แล้ว อีแด็ก
อือฮึ
แบบนี้ <chuckles> จะรอดไหมครับ
<laughs>
<chuckles> เรียก เรียกอีแด็กนี่ พี่สุเมธจะโกรธไหมครับ หรือต้องเรียกคุณแด็กเรียกว่าน้องแด็กครับ
โอ้ โอ้ คือถ้าวันไหนเล่นดีเนี่ยรับรองไม่ว่าจะเป็นแฟน
อืม
Cowboys หรือว่าคนอื่นๆก็ต้องเรียกว่าแหมคุณแด็กผลงานยอดเยี่ยมมาก พี่แด็กผลงานยอดเยี่ยมมาก
ครับ
แต่ถ้าวันไหนเล่นห่วยก็บอกโอ้ไอ้แด็กอีกแล้วไอ้แด็กเอ้ย
ครับ
สมควรที่จะกระเด้งออกไปจากทีมได้สักที คือจุดสำคัญของ Dallas Cowboys ในปีนี้ที่อยากให้จับตาดูมันจะมีอยู่สองส่วน อันดับแรกก็คือเกมวิ่ง
ครับ
แม้ว่า Cowboys อ่ะจะได้ตัวถือว่าตัวเก่านะ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะเรียกว่าหมดสภาพหรือเปล่า ก็อย่าง เอส คิว เอ หรือว่าเจ้าซิกที่เราพูดถึงเนี่ยกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ความแข็งแกร่งแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นหมัด
ครับ
หนึ่งสอง เนี่ย อย่าง Rico Dowdle เนี่ยก็ยังถือว่าไม่ไม่ค่อยที่จะได้รับความน่าเชื่อถือเท่าไหร่ว่าจะทำให้เกมวิ่ง Cowboys ทำได้ดี เพราะว่าปีนี้จะไม่มีโทนี่พอลลาร์ดแล้วนะ เพราะพอลลาร์ดเนี่ยย้ายทีมไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเกมวิ่งจะเป็นจุดสำคัญที่ว่าจะทำให้เกมบุก
ครับ
Cowboys มีสมดุลหรือเปล่า แด็กจะโดนกดดันมากหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเกมวิ่งไม่มาเนี่ยแด็กเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าพวกแนวบุกของ Cowboys โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการที่ได้ตัว rookie ขึ้นมาเป็นตัวจริงเลยเนี่ยอย่างทางไทเลอร์ไกตันเนี่ยแล้วต้องมาเจอกับงานหนักตั้งแต่เกมแรกในอาชีพเลยเจอกับไมล์สแกเล็ตเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานหนักของเด็ก
อืม ครับ อือฮึ
rookie มาก เพราะฉะนั้นเกมวิ่งต้องช่วยหน่อย
ครับ
ช่วยทำให้การขว้างเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไป
อืม
load อยู่กับแด็กมากจนเกินไป ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเกมรับ ปีนี้ไม่มีแดนควินแล้วนะ
อืม
แดนควินย้ายไปหัวหน้าโค้ชอยู่ที่ทีม
ครับ
Commanders เพราะฉะนั้นการมาของไมค์ซิมเมอร์จะสามารถทำให้เกมรับที่แข็งแกร่งของ
อืม
Cowboys ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเกมรับ Cowboys เนี่ยเสียแต้มน้อยอันดับห้าของลีก
แบกไว้นะแบกไว้นะ อืม
อืมต้องดูว่าไมค์ซิมเมอร์เนี่ยจะยังคงทำให้ทีมของ Cowboys เนี่ยมีเกมรับที่น่ากลัวเหมือนเดิมได้หรือเปล่า แต่จุดหนึ่งออกอีกอย่างนึงที่อยากจะเสริมเพิ่มก็คือว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีจุดที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือเป็นทีมที่เสียโทษเยอะ
นะครับ
อย่าง Cowboys เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเป็นทีมที่เสียโทษมากเป็นอันดับที่สองคือหนึ่งร้อยสิบห้าครั้ง
อ๋อ
แล้วก็เป็นทีมที่เสียโทษแล้วเสียระยะมากที่สุดในลีกด้วยคือเสียไปถึงเก้าร้อยหกสิบสี่หลา
ครับ
โดยที่ บราวน์ก็ไม่ได้ดีเด่กว่า Cowboys เท่าไหร่ ปีที่แล้วเนี่ยบราวน์เป็นทีมที่เสียโทษอันดับสามของลีกคือหนึ่งร้อยสิบห้าครั้งเท่ากับ Cowboys แต่ว่าเสียระยะน้อยกว่า Cowboys ก็คือเสียระยะไปแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดหลาเพราะฉะนั้นอีกจุดหนึ่งที่น่าจับตาดูคือทีมไหนเสียโทษน้อยกว่าก็จะมีโอกาสที่ทำให้สมดุลในการเล่นเนี่ยมากกว่า
นะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าทีมที่ดูแรงขึ้น ทีมที่ดูดีขึ้นนะครับ จากการเปลี่ยนแปลงในช่วง สองสาม ฤดูกาลหลังอย่าง Browns กับทีม Dallas ที่แทบจะไม่ได้เสริมอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ ที่สำคัญตัวอย่าง ซี ดี แลม ตัวอย่าง Dak เนี่ย ก็ ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าจะดีได้กว่าเดิมหรือไม่นะครับ นี่คือคู่แรกนะครับ คู่ที่สองครับ เราไปกันอย่างรวดเร็วเลยครับพี่สุเมธครับ ทีมที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ทีมที่พี่สุเมธใส่เสื้อมาด้วยนะครับ Lions เปิดบ้านพบกับทางด้านของ แอล เอ Rams นะครับ อดีตแชมป์เก่าครับพี่สุเมธครับ
คู่เนี่ยต้องถือว่าเป็นคู่ที่เวลาเจอกันทีไรเนี่ยเขามักจะพูดกันถึงว่าไอการที่ทั้งสองทีมมีการ สลับ quarterback กันก็คือเจอร์กอฟเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ขึ้นมาเล่นเนี่ยเล่นกับทีมแรมส์แล้วก็แมทธิวสแตฟฟอร์ดเนี่ยก็เล่นอยู่ที่ไลออนส์แต่พอมาสลับกันแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าความสำเร็จเนี่ยไปตกอยู่ที่ทางแรมส์ก็คือแมทธิวสแตฟฟอร์ดสามารถที่จะพาแรมส์ไปได้แชมป์ซูเปอร์โบว์แต่ถ้านับเอาเฉพาะทั้งสอง
อืม ครับ อืม ครับ
quarterback เจอกันหลังจากที่มีการสลับ ทั้งสองทีมกันแล้วเนี่ยเจอกันมาสองครั้งแพ้ชนะเท่ากันคือชนะกันฝ่ายละหนึ่งหนนี่ก็คือครั้งที่สามที่เจอกันก็ต้องมาดูกันแล้วว่าการที่เจอกันในครั้งนี้ที่บ้านของ
อืม ครับ
Lions เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกกันว่า Lions เนี่ยเป็นทีมสิงห์หนุ่มนะเป็นทีมที่กำลังอยู่ในช่วงของการสร้างเหมือนกัน
อ้อ คำถามแรกลอยมาเลยครับพี่ ยังจะเล่นดาวสี่อยู่ไหมครับ? <laughs>
คือก็อย่างที่บอกไงทีมหนุ่มไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าโค้ชก็อายุยังไม่เยอะยังกล้าได้กล้าเสีย แล้วจุดที่สำคัญก็คือว่าทีมเนี้ย draft ตัวผู้เล่นขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยในช่วงหลายปีหลังนะอย่างตัววิ่งเนี่ยก็มีอย่างทางจาเมียร์กิฟส์ซึ่ง ปีที่แล้วที่เป็นปี rookie ของเขาเนี่ยทำผลงานที่ดีมากเลยนะทำระยะรวมทั้งการวิ่งแล้วรับบอลเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด หลากับอีก สิบเอ็ด ทัชดาวน์ก็เดี๋ยวนี้เราจะไม่ได้มีแค่
ครับ
quarterback ที่เป็น dual threat เลยนะ ตัววิ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ต้องมี dual threat ก็คือทั้งวิ่งแล้วก็ทั้งรับบอลได้ด้วยซึ่ง
อ๋อ
ทางด้านของทางจาเมียร์กิฟส์เนี่ยทำแบบนั้นได้นี่ก็ถือว่าน่ากลัว
ครับ ปีนี้ถ้าเกิดพี่สุเมธตัดเกรดมาเขาบวกลบจากปีที่แล้วยังไงครับพี่ แกร่งขึ้นไหม?
คือถ้าพูดถึงประสบการณ์เนี่ยแน่นอนมากขึ้นเนี่ยแล้วก็ความมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยพี่ว่าเจอร์กอฟปีนี้น่าจะได้อย่างน้อยๆเนี่ยเท่าปีที่แล้วหรือส่วนตัวพี่มองว่าโอกาสจะดีกว่าปีที่แล้วก็มีสูงเพราะหลายคนมองว่า ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ทำให้ Lions เนี่ยมีโอกาสเฉียดเข้าใกล้ซูเปอร์โบว์น่าจะมากที่สุดเลยนะ เพราะนอกเหนือจากเจเรดกอฟนอกเหนือจากทางกิฟส์ที่เป็นตัววิ่งที่พี่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
ตัวปีกก็ถือว่ามีปีกที่กำลังไปได้สวยเป็นดาวรุ่งเลยก็คือทาง เอมอนเลเซนบราวน์คนเนี้ย
อา ครับ
สองฤดูกาลหลังเนี่ยฟอร์มดีมากเลยนะ ก็คือเป็นคนที่รับบอลระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า หลากับ สิบ ทัชดาวน์ในฤดูกาลที่แล้วก็เรียกว่าฟอร์มกำลังสด
ครับ
แล้วการที่นอกเหนือจากได้ตัววิ่ง rookie อย่างกิฟส์มาแล้ว ปีที่แล้วเนี่ยได้แซมโรเบต้าที่เป็นปีกใน นี่ก็ฟอร์มเยี่ยมตั้งแต่ในปี rookie เหมือนกัน ก็คือรับไป แปดร้อยแปดสิบเก้า หลา แล้วก็ทำได้อีก สิบ ทัชดาวน์ก็ทำให้เกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะสมดุล ส่วนเกมรับที่น่าจับตาดูก็คือตัว defensive end เอ็ดเดียนทางด้านของไอเดนไอเดนแฮชชินสันซึ่งคนนี้ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากเลยทำไปทั้งหมด
ครับ อืม
สิบเอ็ดจุดห้า sack
แล้วเกมแรกดีพอจะชนะเลยหรือไม่ครับพี่สุเมธครับ
คือทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันเนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นการ shootout นะ น่าจะเป็นการสู้ด้วยเกมบุก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต้มน่าจะค่อนข้างเยอะ แล้วทีมอย่างออนที่เล่นในบ้านเนี่ยน่าจะมีโอกาสมากกว่าเล็กน้อย
ครับ
ก็คือว่าความได้เปรียบในการที่เล่นในบ้าน ความสดในเกมแรกของฤดูกาล เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วเนี่ยพี่คิดว่าไลออนส์น่าจะเหนือกว่าเล็กๆ
คู่สุดท้ายนะครับ ไปกันที่ นิวยอร์ก เจ็ตส์ นะครับ จะมาโดนเชือดถึง เบย์แอเรีย หรือเปล่า เพราะมาเยือน ซานฟรานซิสโก forty-niners ครับ พี่สุเมธครับ
คือ Niners เองเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่สุดยอดเลยนะ หลายคนเชื่อว่าคงจะมองว่าทีมอย่าง Niners ความพร้อมเนี่ยมันน่าจะเป็นทีม Super Bowl ได้เลยแหละ ปีนี้ความพร้อมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ
ครับ
ปีที่แล้วเป็นทีมที่ดีที่สุดในสายของ เอ็น เอฟ ซี มีผลงานชนะ
อืม
สิบสอง แพ้ ห้า แล้วก็ปีนี้ต้องถือว่าในช่วงปิดฤดูกาลจนถึงก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยการทำงานของ Front Office หรือว่าพวก จี เอ็ม อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีนะ เก็บตัวผู้เล่นสำคัญไว้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเบรนท์ได้อายุก็ต่อสัญญาได้ แล้วก่อนที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็สดๆร้อนๆเลยก็เพิ่งต่อสัญญาแล้วก็คุยกันเรียบร้อยกับทางเทนวิลเลียม
ครับ อืม ครับ
ซึ่งถือว่าเป็น tackle ตัวสำคัญของแนวบุก เพราะฉะนั้นศักยภาพการที่เก็บตัวผู้เล่นเดิมๆเก่งๆไว้ได้ แล้วก็ตัวเดิมๆที่มีผลงานดีๆในปีที่แล้วก็อยู่กันเกือบครบ แม้ว่าอาจจะมีเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นข่าวที่ทำให้รู้สึกว่าแหมมันจะเป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆหรือเปล่าก็คือว่า ซี เอ็ม ซี เนี่ยเพิ่งได้ลงซ้อมแบบจริงๆจังๆเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง เพราะว่าช่วงปิดฤดูกาลแล้วก็ในช่วงของเกมอุ่นเครื่องไม่ได้เล่น
ครับ
ก็ยังมีปัญหาบาดเจ็บที่น่าจะเป็นบริเวณน่องเนี่ยอยู่เล็กน้อยนะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาในการที่จะลงในเกมเปิดฤดูกาลได้
ฟังแล้วตรงนี้เนี่ยดูน่ากลัวมากเลยครับ ไม่รู้ว่า Jets จะมีอะไรมาสู้ไหม
คือเจสเนี่ยสิ่งที่จะทำให้มาสู้กับ Niners ที่บ้านของ Niners ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนเดียวแหละเอรอดก็คือแอรอนโรเจอร์โรเจอร์ปีที่แล้วเราพูดแล้วก็แซวกันมาเกือบทั้งฤดูกาลเลยว่าคุณลุงสี่
อืม ครับ
snap เนี่ย
อืม
ฤดูกาลเนี่ยจะสามารถที่จะพลิกทีมอย่างเจสที่ขนาดปีที่แล้วเนี่ยไม่มีแอรอน โรเจอร์ทีมก็ยังถือว่าประคองทรงเอาไว้ได้ไม่ไม่น่าเกลียดจนเกินไป
อืม
เหตุผลสำคัญก็คือทีมเนี้ยมีผู้เล่นดีๆอยู่ในทีมเนี้ยไม่น้อยเลย
อืม
นอกเหนือจากแอรอน
ครับ
โรเจอร์สแล้วเนี่ยก็ยังมีอย่างบีสฮอลซึ่งพี่ว่าบีสฮอลเนี่ยคล้ายๆกับ
อืม
ซี เอ็ม ซี เลยนะ เป็นไฮบริดเหมือนกันเป็น dual threat เหมือนกันก็คือว่าสามารถที่จะวิ่งได้ดี
ครับตัววิ่ง อาครับ
แล้วก็รับบอลได้ดี เพราะอย่างฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาทำระยะรวมทั้งวิ่งแล้วก็รับบอลไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า หลากับอีกเก้าทัชดาวน์
และที่สำคัญเนี่ยกำลังสดเลยนะครับ อายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง แต่ดู แต่ดูหุ่นน่าจะเป็น running back นะ เพราะว่า ร้อยแปดสิบ เท่านั้นเองอะ ไม่ได้เป็นแบบตัวที่แบบใหญ่โตอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ
คือเป็นตัวปราดเปรียว คือมีความปราดเปรียว
อืม
แล้วก็เอ่อพูดพูดง่ายๆว่าสามารถที่จะวิ่งหลบหลีกสลัดตัว tackle อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันเรื่องของตัววิ่งแล้วนี่ก็ถือว่าบีซฮอลเนี่ยเป็นรอง ซี เอ็ม ซี ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับอือ
ส่วนปีกก็ได้ทางด้านของไมค์วิลเลียมส์เข้ามาเติม
ฮึ ๆ
แล้วก็ยังมีปีกที่มีเอ่อมีชื่อชั้นแล้วก็กำลังไปได้สวยอย่างทางแกเรตวิลสันก็ทำให้คู่ปีกก็เป็นคู่ปีกที่ดูน่ากลัวเกมวิ่งก็ถือว่าโอเค เพราะฉะนั้นจุดสำคัญก็อยู่ที่แนวแล้วล่ะ แนวไปเอาตัวเก่ามาจาก Cowboys ก็คือทางด้านของทารอนสมิธซึ่งจะว่าไปแล้วทารอนสมิธเนี่ยผู้เล่นระดับ All Pro เลยนะ แต่ว่าต้องบอกว่าอยู่ในช่วงขาลง แต่อย่างน้อยๆก็ยังพอมีอะไรที่จะมาช่วยแนวของทางเจสให้เวลากับโรเจอร์ได้บ้าง
ครับ
เพียงแต่ว่า
อือฮึ
ปัญหาหลังๆของทางทารอนสมิธก็คือบาดเจ็บบ่อย
รอดไม่รอดครับพี่สุเมธ
อืม ดูจาก paper ตอนนี้พี่ว่ารอดยาก
ส่วนตัวพี่สุเมธคาดหวังกับ
ครับ
Aaron Rodgers ไว้ขนาดไหนครับ
เออพี่ว่าเขายังมียังมีของอยู่บ้างก็คือว่าโอเคถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแล้วแต่ประสบการณ์อะไรต่างๆอืมยังพอที่จะ
อืม อย่างงี้เลย โอ้โทษ ๆ ๆ ๆ
<chuckles> ยังพอที่จะทำให้ทีมอ่ะน่าจะไปในทรงที่ดีได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่พี่ย้ำตลอดก็คือว่าแนวแนวบุกต้องช่วยให้เวลากับโรเจอร์หน่อย
อืม ครับ อืม
จะทำให้โรเจอร์เนี่ยไม่ทุรนเขาเรียกอะไรไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องพยายามที่จะเอาตัวรอดมาก
เอาละครับ นี่คือ สาม คู่นะครับที่เราลงรายละเอียดกันในเรื่องของ พรีวิว นะครับ <chuckles> ครบหมดแล้วนะครับ จะจบรายการแล้ว แต่ว่ายังขาดอีกหลายคู่ใช่ไหม ดังนั้นไปตรวจเช็คการบ้านพี่สุเมธกันเลยครับ วีคแรกเอากระดาษมาจดเลยนะครับ กับสุเมธ Pick ครับ เอาละครับ สุเมธ Pick สัปดาห์แรกของ NFL ได้เริ่มต้นแล้วนะครับ on air ที่นี่ที่เดียวในโลกนะครับ เว้นแต่ว่าคุณจะก๊อปคลิปผมไปแล้วไปออกที่อื่นนะฮะ <chuckles> ไม่ว่ากัน อ้าว ว่ากันเลยนะครับพี่สุเมธพร้อมนะครับ
ครับพร้อมครับ
เริ่มเลยครับ Falcons กับ Steelers ครับ
สตีลเลอร์ครับเชื่อทีมรับ
บิ โอเค Bills กับ Cardinals ครับ
บิลส์ครับ
Bears กับ Titans
แบร์สครับ
Bengals จะถล่ม Patriots เท่าไหร่ดีครับ
เอ่อก็เหนาะๆน่าจะมีสักประมาณสิบแต้มนะ
Colts กับ Texans
เอ่อ Houston Texans ครับ
Dolphins กับ Jaguars ครับ
Dolphins ครับ
Saints กับ Panthers ครับ
Saints ครับ
Vikings จะไปเยือน Giants ครับ
Giants ครับ
Raiders กับ Chargers ล่ะครับ
Chargers ครับ
Seahawks เจอกับ Broncos
Seahawks ครับ
Browns กับ
อ่าฮะ
Cowboys ครับ
Cowboys ครับ
แล้วก็ Commanders กับ Buccaneers
Buccaneers ครับ
ปิดมาอีกสองคู่สุดท้ายนะครับ Rams กับ Lions
Lions ครับ
แล้วก็ forty-niners พบ Jets ครับ
forty-niners ครับ
อืมและนี่ก็คือทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ อี พี แรกของเรานะครับยังไงฝากรายการด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ดูติดตามการถ่ายทอดสด american football NFL ได้นะครับทาง TrueVisions ซึ่งพี่สุเมธก็จะไปประจำการนะครับกับเหล่า Adventure ผู้บรรยายทั้งหลายนะฮะ <laughs> สุดท้ายพี่สุเมธปิดรายการหน่อยครับฝากฝังอะไรกับ
<chuckles> ครับ
NFL ฤดูกาลใหม่หน่อยครับ
ครับก็ NFL เริ่มแล้วนะครับ รอคอยกันมานานในที่สุดก็ได้ชมกัน ก็หวังว่าฤดูกาลนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเนี่ยจะทำให้เกมดูสนุกขึ้น และอย่าลืมนะว่าในช่วงปิดฤดูกาลแต่ละทีมก็มีการพัฒนา มีการปรับ มีการเสริมแรงต่าง ก็หวังว่าจะทำให้เกมแต่ละคู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่ถ่ายทอดสดหรือไม่ถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะมีความสนุกให้เราได้ลุ้นได้ตามกันตลอดครับ
เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดในรายการของเรานะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะฮะ <laughs> สัปดาห์หน้าก็เจอแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
<chuckles> ครับ สวัสดีครับ